วิธีการแก้ปัญหาพัดลมที่หมุนช้านั้น สามารถแก้ปัญหาได้ง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนเชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีพัดลมใช้ แล้วก็น่าจะเคยประสบกับปัญหาที่ใช้พัดลมไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆ พัดลมที่เราใช้อยู่ก็มีอาการหมุนช้านะครับ แล้ววันนี้เนี่ยหลายๆคนก็บางทียังไม่รู้ว่าถ้าเกิดปัญหาพัดลมหมุนช้า เราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไงนะครับ หลายๆบ้านเลือกที่จะหยิบพัดลมนั้นไปทิ้งแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการซ่อมปัญหาพัดลมพวกนี้เนี่ยที่มันหมุนช้าสามารถซ่อมได้ง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมวิธีการซ่อมพร้อมๆกันเลยปั๊บเราเสียบก่อนครับ เห็นไหมครับว่าพอเสียบแล้วเบอร์สามเนี่ยปรากฏว่าใบพัดนั้นหมุนช้า และลมที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะไม่เย็นนะครับ ลมที่ได้ไม่เย็น อาการแบบนี้เนี่ยคือเป็นอาการที่ เราจะต้องมาเช็คทันทั้งหมดสองอย่างนะครับ ถ้าเราเช็คด้านหน้าก็คือจะเช็คดูว่าแกนพัดลมนั้นเนี่ยฝืดหรือเปล่า แล้วถ้าเช็คด้านหลังก็คือเช็คตรงคาปาซิเตอร์นะครับว่าคาปาซิเตอร์เสียหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนและก็วิธีการเช็คพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เปิดฝาพัดลมนะครับ จากนั้นเราก็หมุนตัวใบพัดตรงนี้ออกนะครับ เพื่อเช็คแกน หมุนไม่ออกครับ หมุนผิดด้าน ก็จะนี้นะครับ แล้วก็ ลองดูใบพัดนะครับ ว่ามันหมุนดีไหม อันนี้คือหมุนได้ดีอยู่แสดงว่าตรงแกนข้างหน้าโอเคนะครับ พอเราเช็คแกนเสร็จแล้วเราก็จะปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าแล้วเราจะแกะตรงนี้ออกมาทำไมนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็คือด้านหน้านี่คือเช็คเสร็จหมดแล้ว พอเช็คด้านหน้าเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนตัวข้างหลังแทนนะครับ วิธีการก็คือถอดตรงนี้ออก ใช้ไขควงขันเอาน็อตออกมานะครับเพื่อเปิดฝาข้างหลัง เราก็จะเห็นตัวคาปาซิเตอร์อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่คือตัวปัญหาที่เราจะต้องเปลี่ยน คาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับจะมีค่าต่างๆระบุบอกเอาไว้อยู่ ถ้าเราต้องการจะซื้อตัวใหม่ให้เราอ่านค่าตรงนี้เราก็ไปซื้อ อันนี้เป็นคาปาซิเตอร์ตัวใหม่ คาปาซิเตอร์ที่ได้รับการอนุเคราะห์จาก The Pixel Place ที่พักดีราคาประหยัดติดถนนใหญ่ย่านถนนรัตนาธิเบศร์ติดรถไฟฟ้าสายสีม่วง เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ เปลี่ยนคาปาซิเตอร์เก่าออก ตัดสายไฟใหม่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตอนนี้ก็ต่อมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลัง แต่ว่ายังไม่ได้ปิดฝานะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูว่าเป็นยังไงนะครับ เสียบปลั๊ก แล้วก็ กดปุ่มครับ ลมแรงดีมากนะครับ ตอนนี้ก็คือพัดลมตัวนี้กลับมาใช้ได้เป็นปกติแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ